สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไปสวัสดียามดึกอะออกกะบ่ายอะเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มีอะไรให้ทุกคนได้ดูอะ เดี๋ยวจอดจอดก่อนดีกว่านะ มีอะไรจะโชว์วันนี้ โชว์อะไรนิดนึงแหมอุตส่าห์ไปทำมาต้องโชว์หน่อยนะ นี่ นี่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 โอ้โหไฟ อาร์ จี บี อะ แหมเท่จริง ของผมตั้งเป็นแบบสุ่มไปนะ เท่ไหมเท่ไหม เอาแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนมืดแล้ว ฝนตกด้วยทุกคนวันนี้ วันนี้ต้องเปลี่ยนเส้นทางครับอาจจะ ต้องพาเข้าตัวเมืองครับวันนี้ ฝั่งนี้นี่มัน น้ำมันขังอะรถผมเพิ่งล้างมาด้วยเดี๋ยวเปื้อนโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ ดูดิถนนยังแฉะอยู่เลยฝนตกหนักครับวันนี้ เมื่อช่วงประมาณสามทุ่มอะ ตกหนักก็ตกหนักอยู่ แต่ว่าตกไม่ตกตกไม่นานนะ ตกพอ ตกพอให้สดชื่นนิดหนึ่งอะให้พอหายร้อนนะ แดดร้อนนะตั้งแต่ผมเข้ากะแล้ว เห็นแดดเปรี้ยงๆเลยผมก็เลยเอาเอามอไซค์มาโอ้โหอุตส่าห์ล้างเก็บไว้นะ เห็นแดดดีเอ๊ะวันนี้ฝนไม่ตกหรอกเอารถมอไซค์มาดีกว่าเรียบร้อยเลยฮะโอ้โห วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางฮะ ฝั่งนี้รถวิ่งเยอะฮะ น้ำมันอาจจะแห้งแล้วเออถนนมันแห้งแล้วเนี่ยแต่ถ้าเขาแต่ถ้าใช้ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เนี่ยมันยัง มันยังเปียกอยู่นะเพราะว่ารถวิ่งน้อยทุกคน ขอตัวนิคมอะตอนนี้ กลิ่นตอนนี้บอกได้เลยว่ารุนแรงมากฮะ กลิ่นน้ำเน่าอะ <laughs> อ่าก็ยังดีนะถนนแห้งแล้ว เอานะ พรุ่งนี้น่าจะจอดอีกครับน้องซ่าคงไม่ได้มาแล้วอย่างเงี้ย ล้างได้สองวันนะ <laughs> ขัดเงาวับเลยฮะ ไปทำไฟมาทั้งทีเนาะมันต้องหล่อกะว่าจะล้างแล้วก็ไปถ่ายรูปหล่อๆนะ แหม น้องฝนเนี่ยเหมือนรู้นะมันแกล้งเราอะเฮ้ยไอ้นี่เพิ่งล้างรถเว้ย จัดให้มันหน่อยสิ <laughs> โอ้โห เสียงปักเลยเมื่อกี้ โอ้ในตัวนิคมนี่เงียบดีฮะ ไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือนิคมนะ เซเว่นยังเงียบอะคิดดูอะ วันนี้วันจันทร์นะบรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยฮะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะอีกแบบหนึ่งอะ บรรยากาศแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันทุกคน วันจันทร์ถึงพฤหัสก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีตอนนี้ จำได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีลูกระนาดนะ นี่ไง จิ้มโอ้โห มันมองยากนะลูกระนาดบ้าบออะไรมาทำตรงโค้งเนี่ย โอ้ตายแล้ว ข้างหน้าก็มีอีกฮะโอ้ลูกระนาดเยอะในนิคมเนี่ย อันนี้ลูกระนาดใหญ่อะ วูบ อืม วูบโอ้โหลูกระนาดอีกแล้ว วันนี้ก็ชิวๆฮะช้าๆไม่รีบฮะ มันยังมีน้ำขังยังไงทุกคนเดี๋ยวน้ำมันกระจายมันเปื้อนรถเรานะโอ้ คนรักรถก็แบบนี้แหละฮะ ของผมนี่สายเดิมอะเน้นเดิมเน้นเงาเน้นสะอาดนะรถ ไม่เน้นแรงฮะ จะว่าไป Forza เดิมๆมันก็แรงอยู่แล้ว เดิมๆมันก็ร้อยสี่ร้อยห้าแล้วอะ ไม่ต้องไปแต่งนะไม่ต้องไปทำแรงหรอก แรงได้แป๊บเดียวฮะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไรอีกแล้ว อืมไฟเลี้ยวเต็มระบบแล้วฮะช่วงนี้ ถ้ามีกล้องสามร้อยหกสิบก็จะได้เห็นนะ GoPro ก็ไม่ได้เห็นนะโอ้โหบรรยากาศนี่ เหมือนสมัยช่วงโควิดเลยนะโอ้สาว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  <laughs> แต่ละคนก็น่าจะรู้ดีนะตรงนี้ โอ้ผมไม่ได้มาฝั่งนี้นานแล้วนะโอ้โห เงียบมากฮะข้างหน้าน่าจะมีลูกระนาดอีกฮะ แถวนี้ละ นี่ไงจุ่ม วันนี้ก็พามาขี่น้องซ่าเข้าตัวเมืองฮะ ขี่หล่อๆฮะไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยโชว์ไฟเฉยๆฮะ ทำมาตั้งตั้งแพงเนี่ย <laughs> ต้องเอามาโชว์นิดหนึ่งฮะ เอ้ยน้องหมาเนี่ยไม่ไว้ใจเราต้องห่างๆไว้นั่นนั่นนั่นมันเห่าแล้วเนี่ย แต่ถ้าผมจอดมันก็วิ่งหนีนะ เฮ้ยสันดานหมา <laughs> ไปด่าหมาอีก หมาก็แบบนี้ฮะ มันนึกว่ามัน มันนึกว่าเรากลัวมันเนี่ย พอเราจอดแค่นั้นแหละ อืมบรรยากาศเงียบดีครับวันนี้ โอ้ลูกชิ้นทอด โอ้เอายังไงเนาะลูกพี่เนี่ย ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้าไฟแบบนี้เจอด่านเนี่ยตำรวจจะเรียกหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายอะ ก็ไม่ได้แสบตานะ มันทำแค่สวยเฉยๆอะอีกอย่างมันก็โดดเด่นเลยคันนี้ เป็นจุดสังเกตอะ โอ้ทุกคนไฟเขียว แต่ผมก็ไม่รีบแล้ว แหมโอ้โหถ้ามาฝั่งนี้เนี่ยเปื้อนหมดแล้วนะเนี่ยรถเนี่ย ก็แปลว่าฝั่งนี้น่าจะ ตกไม่แรงอะ แต่ฝั่งโรงงานผมมันตกหนักอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจอดท้ายคันนี้ดีกว่านะจะได้เห็นไฟเท่ๆอะ แหมสีดำพอดีเลยคันนี้ ฝากระโปรงดำอย่างนี้นี่ เห็นชัดเลยฮะ ว่าจะจอดท้ายซะหน่อยไม่จอดละ โอ้ยน่าจะนานนะถ้าอย่างนี้ ฝั่งนี้เพิ่งเขียว เอาแดงแล้ว ก็ดีนะยังพอมีรถอยู่ฮะเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาที น้ำมันลงไปหนึ่งขีดแล้วฮะ ขี่ได้เจ็ดสิบกิโลนะ น้ำมันถังนี้ก็ ผสมนะระหว่างปั๊มตราดาวกับปั๊มสีฟ้า ถ้าเกินสองร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยถือว่า เยี่ยมยอดฮะ ถังที่แล้วไม่ถึงเลยทุกคน แล้วเปิดไฟเลี้ยวอันนี้เราทำไฟเลี้ยวมาแล้วนี่ โชว์เนี่ย ไฟเลี้ยวเท่อะ <laughs> โอ้ยมันอยากหวั่นชิบหาย <laughs> เหมือนเด็กเลยอะ <laughs> คือของใหม่อะ มีไฟเลี้ยวแล้ว ผู้สาวก็ออกตัวช้าแต่เนี่ย อ่ะปลอดภัยไร้ด่านนะ ไป โอ้แต่กลางคืนมันสวยจริงนะทุกคน ไฟ อาร์ จี บี อะ คิดถูกแล้วแหละที่ทำไฟ อาร์ จี บี ตอนแรกผมกะว่าจะเอาแค่ ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวแค่ไฟเลี้ยวก็ประมาณ สองพัน นะ สองพันห้าร้อย นี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ไหนๆก็จัดแล้วอ่ะมันต้องเต็มระบบอะ จริงๆแล้วมันมีเต็มระบบกว่านี้อีกนะมันมีแบบสวิตช์แยกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมไม่เอาฮะผมว่า ขี้เกียจไปกดสวิตช์อีกเอาแค่นี้แหละ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เข้าสู่ซอยที่แสนจะเปรี่ยวฮะเหมือนเดิมฮะ บรรยากาศค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรละพาชมบรรยากาศการออกกะบ่ายนะช่วงดึกๆอะวันแรกเอ้ยวันที่สองแล้ววันนี้เมื่อวานเอารถยนต์ไปลืมไป วันนี้ก็น้องซ่าฮะดีนะถนนแห้งแล้วเนี่ยแต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่ฮะ โอเคโอเคพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แค่ถูๆไถๆนิดหนึ่งนะ ไม่ต้องขัดไม่ต้องล้างใหม่อะ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะโอ้ยกลัวรถเปื้อนนะ ล้างทีไรเนี่ยอย่างนี้ทุกทีเลยอะ ระแวงมากฮะ ทำงานเนี่ยได้ยินเสียงบึ้มๆนี่ ผวาแล้ว <laughs> เอาแล้วเสียงมาแล้ว กลับบ้านยังไงวะเนี่ยนี่คืออาการของคนที่รักรถแล้วก็เพิ่งล้างรถนะอาการก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน <laughs> โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ